สวัสดีครับ ผมหมอมานพ ประทุมทองนะครับ จะมาแนะนำตัวเองนะครับในประเด็นของการศึกษาแล้วก็ประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมานะครับ ระดับการศึกษานะครับในมัธยมต้นผมเรียนจบมาจากโรงเรียนควนกาหลงวิทยาคมจังหวัดสตูลนะครับ มัธยมปลายผมเรียน ที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับ ในระดับปริญญาตรี ผมเข้าไปเรียนในคณะการจัดการ มหาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ในระดับปริญญาโทผมได้ไปเรียนคณะ การจัดการสิ่งแวดล้อมมหาลัยสงขลานครินทร์ครับ แล้วก็มีช่วงเวลาหนึ่งผมได้กลับไปเรียนแพทย์แผนไทยนะครับ ในระดับประกาศนียบัตร ซึ่ง ปัจจุบันนี้ผมสอบไปประกอบวิชาชีพของสภาการแพทย์แผนไทยนะครับ ในสาขาเวชกรรมและก็เภสัชกรรม ซึ่งปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นหมอเวชกรรมไทยนะครับ และก็ส่วนหนึ่งผมได้กลับไปเรียนปริญญาเอกนะครับกำลังเรียนปริญญาเอก ที่มหาลัยโพธิศาสตร์ฟลอริดาอเมริกานะครับ ในสาขาหมอพื้นบ้านนะครับ นี่คือความสนใจในเรื่อง ระดับการศึกษานะครับ ในช่วงเรียนระดับ มัธยมแล้วก็มหาลัยนะครับ กิจกรรมที่ผมได้ร่วม ทำนะครับ ก็มีเป็นประธานชมรมค่ายอาสาพัฒนา เป็นประธานนักเรียน แล้วก็เป็นอุปนายกองค์การนักศึกษามหาลัยสงขลานครินทร์นะครับ นี่คือกิจกรรมในช่วงการเรียนนะครับ หลังจากที่จบการศึกษาจากมหาลัยนะครับ ผมก็ได้ร่วม ทำงานกับ องค์กรพัฒนาเอกชนหรือ เอ็น จี โอ ในสลัมกรุงเทพนะครับ ชื่อมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยนะครับ กิจกรรมหลักๆในการพัฒนาชุมชนก็คือมีเรื่องการพัฒนาที่อยู่อาศัยของคนจนเมือง สาธารณูปโภคการศึกษาและสาธารณสุขของชุมชนนะครับในกิจกรรม หลังจากนั้นทางมูลนิธิก็ได้ขยายโครงการ ออกไปสู่ภูมิภาคนะครับ ก็คือที่จังหวัดสงขลา ผมก็ได้อาสาไปเป็นผู้ประสานงานโครงการที่จังหวัดสงขลานะครับ ชุมชนแรกที่ลงไปทำงานร่วมพัฒนากับชุมชนก็คือชุมชนก้าวเส้งนะครับ แล้วก็ชุมชนบ่อว่านะครับ นี่คือโครงการของมูลนิธิในเรื่องพัฒนาที่อยู่อาศัย ต่อจากนั้นมูลนิธิก็ขยายงานไปด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ โครงการแรกที่ มูลนิธิ สนใจที่จะทำก็คือโครงการฟื้นฟูทะเลสาบสงขลานะครับ ผมก็ได้เป็นผู้ประสานงานโครงการนะครับ หลังจากกิจกรรมของมูลนิธิ มาระยะหนึ่งผมก็ได้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเข้าร่วม โครงการวิจัย ต่างๆกับมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ โครงการแรกที่ผมเข้าร่วมแล้วก็อาสาไปเป็นผู้ประสานงานภาคสนามให้กับมหาลัย ก็คือโครงการฟื้นฟูแฟลตดินแดงนะครับ โครงการเคหะแห่งชาติ โครงการที่สองด้านสิ่งแวดล้อมก็คือการจัดการพลังงานทางเลือกที่ชุมชน คลองเรืออำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะครับ โครงการที่สามที่ผมเข้าร่วมเป็นผู้ประสานงานแล้วก็เป็นนักวิจัยอาวุโสภาคสนามของมหาลัยก็คือโครงการพัฒนาและก็ฟื้นฟูพืชสมุนไพรตำรับยาไทยแล้วก็ หมอพื้นบ้านนะครับนี่คือโครงการที่ผมได้เข้าร่วมกับมหาลัยธรรมศาสตร์ในการวิจัยเป็นระยะหนึ่งนะครับหลังจากนั้นผมกับทีมงานแพทย์แผนไทยจังหวัดสงขลาได้ จัดตั้งมูลนิธิสถาบันการแพทย์แผนไทยและหมอพื้นบ้านนะครับขึ้นมาที่จังหวัดสงขลากิจกรรมของมูลนิธิ ก็ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องสถานพยาบาลมีคลินิกสองแห่งนะครับคือสมานกุลคลินิกกับปักคลาคลินิกการแพทย์แผนไทย แล้วก็เราก็ได้ร่วมกันจัดตั้งโรงเรียนหาดใหญ่เวชกรรมไทยซึ่งมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับด้านการแพทย์แผนไทยแล้วก็เป็นหลักสูตรของสภาการแพทย์แผนไทยนะครับ ในช่วงที่ ทำกิจกรรมอยู่กับมูลนิธิพัฒนาสถาบันการแพทย์แผนไทยนะครับ ผมก็ได้เข้าร่วมสนับสนุนกิจกรรมทางสังคมของจังหวัดสงขลานะครับก็คือเป็นคณะกรรมการหมอพื้นบ้านจังหวัดสงขลาแล้วก็ เป็นคณะกรรมการ สมุนไพรเมืองสมุนไพรจังหวัดสงขลานะครับนอกจากนั้นผมก็ได้ไปเป็นอนุกรรมการจรรยาบรรณสภาการแพทย์แผนไทยนะครับนี่คือประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ กิจกรรมที่ผมสนใจที่จะเข้าร่วมสนับสนุนและช่วยเหลือพรรคประชาชนก็คือเกี่ยวกับนโยบายการกระจายอำนาจนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นความสำคัญมากนโยบายที่สองที่ควรจะทำก็คือว่านโยบายรัฐสวัสดิการซึ่งได้ลงสู่ชุมชนและก็พัฒนาร่วมกับประชาชนนะครับ นี่คือจุดประสงค์และความสนใจของผมที่เข้าร่วมกับพรรคประชาชนครับสวัสดีครับ